สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องของวัตถุมงคล ก็คงจะเป็นเรื่องราวของพระขุนแผน ของสำนักอาสมบารมีพ่อแก่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ของท่านอาจารย์คมไตรเวช วัตถุมงคล จะเป็นวัตถุมงคลที่แท้จริงได้นั้น สำคัญเลยก็คือ มวลสาร ฤกษ์ผานาที วันเวลาในการปลุกเสกวัตถุมงคล มีความสำคัญ อาจารย์ฆราวาสหลายคนหรืออ้างตัวเองว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสเนี่ย ไม่เข้าใจตรงนี้ นึกจะปลุกเสกปลุกเสกตามสะดวก อำนาจพุทธคุณไม่เกิด ท่านอาจารย์คมนี่จะมีความพิถีพิถันกับมวลสารวัตถุมงคลเป็น มากทีเดียวเอาอย่างนี้ด้วยว่า ท่านในความสำคัญที่สุด วันเวลาฤกษ์ผานาทีนี้ต้องเป๊ะ และที่สำคัญครับ ราคาที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาเนี่ย จะต้องเป็นราคาบ้านๆคือคนมีรายได้น้อยเอื้อมถึง หลายคนนะครับทำวัตถุมงคลเนี่ย คือกะว่า ตัวเองรวยอ่ะ ของอาจารย์คมไม่ใช่ฮะ ทั้งทั้งที่ท่านอาจารย์คมนะฮะวัตถุมงคลมีจุดประสงค์เนี่ยก็คือการสร้างพระใหญ่การสร้างโบสถ์ เรียกว่า เอ่อศาสนสถานสำคัญสำคัญเนี่ยถ้าอาจารย์หมดไปไม่ต่ำกว่าผมถือว่าเป็นสิบสิบล้านนะนะ จากการขายวัตถุมงคล บางคนสงสัยว่าอ้าวก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับพระกูเก่าดีๆทำไมมาขายของเฉยเลย มันต้องขายของครับเพราะว่าหนึ่ง เป็นตัวขับเคลื่อนทำให้สำนักอยู่ได้คนเราต้องกินต้องใช้ท่านอาจารย์คมก็มีลูกน้องมีทีมงานที่ต้องดูแล และ พุทธศาสนานะครับ ท่านอาจารย์คมไปช่วยไม่ต่ำกว่าสิบวัดด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ครับ วัตถุมงคลถือว่ามีความสำคัญ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตคนเราเดินไปได้ก็คือวัตถุมงคล คลิปนี้จัดให้คนที่ต้องการวัตถุมงคลสายเมตตามหานิยมการค้าขายไปไหนมีคนรักมีคนเมตตาพร้อมให้ความช่วยเหลือและคงประพันธ์ชาตรี นั่นก็คือพระขุนแผน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพระขุนแผนที่ท่านอาจารย์คมสร้างมาไม่ต่ำกว่าสามสิบรุ่นนะครับถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาส ท่านเดียวในสยามประเทศที่สร้างพระขุนแผนได้มากที่สุดและมีลูกศิษย์ที่เป็นคนต่างประเทศนะครับให้ความเชื่อถือวัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมมากที่สุด ส่วนลูกศิษย์คนไทยนั้นไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าเขามีความศรัทธาในวัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมมาไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปี เอาละครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวัตถุมงคลพระขุนแผนของท่านอาจารย์คมไตรเวชกันครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องเจ้าพระยาชาแนลและหนังสือแม่นาค สวัสดีครับ
โลสุนะโมโลสุนะโมโลนะโมพุทธายะนะมะพัทธจะภักขสะอิติคงคังสรนังอิติ พระขุนแผนหรือขุนแผนเมืองสุพรรณอันนี้เป็นขุนแผนของอาสมบารมีพ่อแก่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ทำการจัดสร้างขึ้นในต่างคราวต่างวาระนะตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าถึงปัจจุบันคาดว่าได้สร้างขุนแผนหรือพระขุนแผนนี้ขึ้นประมาณนะโดยประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบรุ่น ไม่ต่ำกว่ายี่สิบรุ่นหรือยี่สิบแบบนะเริ่มสร้างครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะจากนั้นก็มีการสร้างมาเรื่อยๆมาต่างกรรมต่างวาระอันนี้เป็นปีห้าสองนะจากนั้นมาอีกสิบปีมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อว่านเป็นเนื้อว่านทั้งปิดทองและไม่ปิดทองอ่าโดยส่วนมากวัตถุมงคลสมบัติพ่อแก่ที่เป็นเนื้อผงมักจะนำไปปิดทองหรือว่ามีการเพ้นสีส่วนอันนี้เป็นปีห้าเจ็ด นะเป็นปีห้าเจ็ดได้ทำการสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะส่วนเหรียญขุนแผนนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้สร้างเป็นเชิงรูปเหรียญขุนแผนขึ้นมานะ ทางสำนักอาสมบารมีพ่อแก่มีการสร้างพระขุนแผนและเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆเสมอมาไม่ขาด มีแต่ว่าช่วงใดวาระนะโมโลสุนะโมโลสุนะโมโลนะโมพุทธายะนะมะพัทธจะภักขสะอิติคงคังสรนังอิติ พระขุนแผนหรือขุนแผนเมืองสุพรรณอันนี้เป็นขุนแผนของอาสมบารมีพ่อแก่จังหวัดสุพรรณบุรี ทางสำนักอาสมบารมีพ่อแก่สุพรรณบุรีของเรา มีโครงการนะสร้างพระพุทธรูปพระประธานอุโบสถถวายให้กับวัดเทพทรงธรรม ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ ซึ่งก็กะงบประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาประมาณนะ หกแสนบาท
ครับ
นะอาจจะขึ้นลงบ้างนะ แล้วตอนนี้นะก็ใช้เงินส่วนตัว ทำการซื้อทองเหลืองแท่งหรือว่าทองแท่ง
อ๋อ
อ่าเอาไว้จำนวนหนึ่งก็ถือว่าพอแล้ว นะทีนี้พอใกล้เวลาหรือว่าวันที่จะทำการเททองเราก็จะให้ช่างได้มาทำการปั้นหุ่น ปั้นหุ่นองค์พระพุทธรูป คือปั้นด้วยขี้ผึ้ง ก็ช่างเขาก็เรียกอีกห้าหมื่น
โอ้โห
อ่า เดี๋ยวทีนี้พอถึงวันเททองจริงเราก็จะไปเทที่วัด ไปทำพิธีเททองกันที่วัดนะ อ่าก็ ในช่วงนี้นะก็ได้มีการอ่าโพสต์ออกไปก็ได้มีสานุศิษย์และท่านที่มีความศรัทธาในการร่วมสร้างพระก็ได้มีการบริจาคเข้ามาเป็นบางส่วนนะ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะหลายพันบาทอยู่นะหลายพันบาทอยู่ แต่ส่วนมากจะเน้นทุนส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่กล้าบอกบุญนะ ตอนนี้ย่ำแย่ที่สุดนะย่ำแย่ที่สุด อืม สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะเราจะมัวแต่ไปบอกบุญบอกบุญให้ทำบุญทำบุญมันก็คงกระไรอยู่ จะเน้นเราก็ เราก็เลยเน้นเอาเงินส่วนตัวก็แล้วกัน พอรวบรวมได้ก็ไปซื้อทองแท่งไว้สองร้อยโลร้อยห้าสิบโลสองร้อยโลซื้อไว้เรื่อยตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบแล้ว นะ ประมาณห้าร้อยห้าสิบโลแล้วจริงๆทองนะพอแล้วล่ะพอแล้ว อืมทีนี้ก็แค่รอเวลาแล้วอีกอย่างเราก็ต้องการยืดระยะเวลายาวเพื่อให้ทางวัดเขาได้มีเวลาไปบอกบุญไปประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านและ หมู่บ้านใกล้เคียง จะได้ให้เขาร่วมบริจาคเพราะเงินส่วนโน้น เราไม่ได้เอามายุ่งกับกับกับเรื่องของการหล่อพระไม่เอามาใช้จ่าย นะ อันนั้นเราจะได้สร้างอุโบสถให้เสร็จเพราะว่ามันยังค้างค้างอยู่อีกประมาณสัก อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอืม มันจะได้เสร็จไปพร้อมกันพอได้องค์พระประธานก็พอดีโบสถ์ทางโน้นก็เสร็จไปอ่ะมันจะได้จบนะ เพราะว่าตามรูปนี้แหละนะที่เรา เริ่มสร้างไว้น่าจะตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หกสิบ หกสิบเอ็ดแล้วแล้วอันนี้ก็คือแท่นพระในภายในอุโบสถแท่นพระก็เสร็จแล้ว อ่าอันนี้คืออุโบสถนะ ส่วนที่ยังไม่เสร็จก็นี่ไงชั้นล่างเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉาบปูน นะ แล้วก็ฝ้าเพดาน แล้วก็พื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้อง นะยังไม่ได้ปูกระเบื้องอืม ซึ่งก็ยัง ขาดงบประมาณไม่เกินสองล้านไม่เกินสองล้านอุโบสถหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ พออุโบสถเสร็จมีพระประธานเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็เท่ากับว่าอุโบสถนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็กล่าวว่าโน่นแหละรออากาศเย็นๆถึงจะไปประกอบพิธีเททองนะปลายปีละ อาจจะช่วงลอยกระทงหรือว่าปีใหม่ ปีหกเก้า อากาศจะเย็นหน่อยแล้วอีกอย่างก็ ช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ย ก็ <coughs> บรรดาชาวบ้าน <coughs> ที่ไป ทำมาหากินที่อื่นเขาจะได้กลับภูมิลำเนา เออจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อันนั้นก็เลย <coughs> รอก็อีกไม่กี่เดือนนะเพราะว่าวันเวลาเดี๋ยวนี้มันเร็วจะตายไป
ครับ
ลืมลืมไปแป๊บเดียว
ใช่ใช่ฮะใช่
นี่จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เพิ่งขึ้นปีใหม่เมื่อไม่นานเนี่ย จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหม
ผมเราเราเหมือนจำได้ว่า เพิ่งไหว้ครูท่านอาจารย์คมเมื่อเร็วๆนี่เอง
อืม ใช่
ปัจจุบันนี้เดี๋ยววันที่สาม
เออ
พฤษภาคมถึงแล้วไหว้ครู
ใช่
นะฮะ
ก็อีกแค่เดือนกว่า
ใช่แป๊บเดียวอาจารย์
เออถึงงานไหว้ครูอีกแล้วเห็นไหม
ฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลามันไวมากนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ให้ทางคณะกรรมการทางวัดโน้นช่วยหาฟืนเก็บสะสมไว้เพราะฟืนตอนสุมหุ่นเนี่ยตอนเผาหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยใช้เยอะมาก
อืม
นะ พระประธานหกสิบนิ้วเนี่ยฟืนต้องประมาณหนึ่งคันรถหกล้อ
โอ้โหใหญ่มาก
อ่า หนึ่งคันรถหกล้อเต็มๆนะไม่ใช่น้อยๆนะเพราะมันต้องสุมกันสองวันสองคืนน่ะ ใส่ฟืนกันสองวันสองคืนน่ะ
ใช่ใช่ ไม่หยุดเลยนะอาจารย์
อ่าไม่หยุดเลยนะ
อันนี้ขอ
จนกว่าสีผึ้งสำรอกสีผึ้งออกจนหมด
ใช้คำว่าสำรอกสีผึ้ง
ใช้สำรอกอ่าเอาสำรอกสีผึ้งออก
สำรอกมันดูฟังแล้วมันน่าเกลียดอาจารย์
อ่า
แต่มันแต่
มันจะเป็นน่าเกลียดตรงไหน
มันสำรอกออกมาอาจารย์
อ่าคำว่าสำรอกคือการเอาออก คำแปลของมัน คือการเอาออก
เออ
อ่า
เอาละโอเค
อืม
ถามเป็นความรู้นิดนึงอาจารย์นะที่เราไปเห็นพระสวยๆเหลืองอลามเนี่ยเขาเอาทองมาปิดหรือว่าเอาสีพ่นนะอาจารย์
ฮะ แล้วแต่นะปัจจุบันนี้บางวัดเขาก็จะใช้สีสีทองชั้นอย่างดีนะ
ยังดีฮะอาจารย์ยังดี
อ่าอย่างดีเลยอ่ะค่อนข้างแพงหน่อย
แพงฮะ
นะใช้สีพ่นเอา
อืม
แต่โดยส่วนมากถ้าพุทธรูปองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นักก็จะใช้ทองคำเปลว
ทองแปะ
แผ่นทองคำเปลวรวดที่เราเรียกกันว่าลองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเอามาปิดเอา
อ๋อ
อ่า ปัจจุบันนี้มันไม่ไหวไง ทองมันแพงอ่ะ อ่าก็คือมันตีมาจากทองแท่งนะ ทองคำแท้ๆนะ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อทองมันขึ้นทองคำเปลวเนี่ยก็ต้องขึ้นตาม
อ๋อ ครับ
ถ้าพระองค์ใหญ่ก็ไม่ไหว
ทองคำ
แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีทองวิทยาศาสตร์ที่ทำมาจากแผ่นทองแดง
เหมือนไหม
เหมือนมาก แล้วก็สวยด้วย
อืม อย่างนี้
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าอายุการใช้งานน่ะมันจะได้สักเท่าไหร่
เราเอาน้ำหอมน้ำอบไปพรมไม่ได้นะ เขาจึงห้ามใช่ไหมอาจารย์
อ๋อมันมันก็ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวนะ
อืม มันก็ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วอะ
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันก็อย่างว่าเนาะ ศาสนาพุทธไทยไม่เหมือนพุทธอื่นเขา
ครับ
กติกามันเยอะข้อห้ามมันเยอะ
ครับ
เออ หน่วยงานราชการเป็นเจ้าของไปแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ของชาวบ้าน
ครับ
ต่อไปนี้ชาวบ้านจะยิ่งไม่มีสิทธิ์ นะ มันจะถูกริดรอนสิทธิ์ไปเรื่อย
ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอาจารย์
ๆอืม
วัดเทพทรงธรรมนะฮะพลาดไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับ